บิสมิลลาห์ การกลับใจของฆาตกร 99 ศพ รายงานจากท่านอบูซะอีด อันคุดรี รอฎิยัลลอฮุอันฮูว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าว่า ในอดีตมีชายคนหนึ่งก่อนหน้าพวกท่านที่ฆ่าสังหารผู้คนถึง 99 คน แล้วเขาก็ตามหาคนที่รอบรู้มากที่สุดในแผ่นดิน แล้วเขาก็ถูกชี้แนะให้ไปพบกับนักพจน์ ซึ่งเขาก็ไปพบและเล่ากับนักพจน์คนนั้นว่า เขาเคยฆ่าคนมาแล้ว 99 คน เขายังมีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวอีกไหม นักพจน์คนนั้นตอบว่าไม่มีทาง นักพจน์จึงถูกฆ่า เขาจึงฆ่าคนครบ100 คน หลังจากนั้นชายคนดังกล่าวก็ถามหาคนที่รอบรู้มากที่สุด แล้วเขาก็ได้รับการชี้แนะให้ไปพบกับผู้รู้คนหนึ่ง แล้วเขาก็เล่าว่า เขาเคยฆ่าคนมาแล้ว100 คน เขายังมีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวอีกไหม ผู้รู้คนนั้นตอบว่า มีสิ ไม่มีสิ่งใดจะขัดขวางท่านจากการกลับเนื้อกลับตัวได้ จงเดินทางไปยังเมืองแห่งนั้น เพราะที่นั่นมีผู้คนมากมายที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ จงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ร่วมกับพวกเขา และอย่ากลับไปยังเมืองของท่านอีก เพราะมันคือเมืองที่มีแต่สิ่งชั่วร้าย แล้วชายคนนี้ก็ออกเดินทาง จนกระทั่งความตายได้มาหาเขาระหว่างทาง แล้วมาลาอิกะฮ์แห่งความเมตตา และมาลาอิกะฮ์แห่งการลงโทษก็ถกเถียงกันเกี่ยวกับเขา มาลาอิกะฮ์แห่งความเมตตากล่าวว่า เขาเดินทางมาในฐานะผู้ที่กลับเนื้อกลับตัว มาหาอัลลอฮ์ด้วยหัวใจ ส่วนมาลาอิกะฮ์แห่งการลงโทษก็กล่าวว่า แต่เขายังไม่ได้ทำความดีอะไรเลย แล้วมาลาอิกะฮ์อีกท่านหนึ่งก็ปรากฏตัวในร่างมนุษย์ มายังมาลาอิกะฮ์ทั้งสองท่านที่กำลังถกเถียงกัน มาลาอิกะฮ์ทั้งสองท่านได้ขอให้มาลาอิกะฮ์ท่านที่สามนี้ตัดสินระหว่างพวกเขา มาลาอิกะฮ์ท่านที่สามนั้นกล่าวว่า พวกท่านจงวัดระยะทางของเมืองทั้งสอง เมืองไหนที่ใกล้กับตัวเขามากกว่า นั่นแหละสำหรับเขา แล้วมาลาอิกะฮ์ทั้งสองก็วัดระยะทางและพบว่า เขาอยู่ใกล้กับเมืองที่กำลังเดินทางไปมากกว่า มาลาอิกะฮ์แห่งความเมตตาจึงรับดวงวิญญาณของเขาไป